การส่งและรับสิ่งของแบบเป็นพิธีการ หมายถึง การกระทำที่เป็นพิธี มีกำหนดการ และมีระเบียบปฏิบัติ สำหรับการส่งและรับสิ่งของแบบไม่เป็นพิธีการ หมายถึง การส่งและรับสิ่งของเป็นการส่วนตัว ขณะที่ผู้ใหญ่ยืน หรือนั่งเก้าอี้ หรือนั่งบนพื้นในบ้าน ทั้งชายและหญิง ควรปฏิบัติด้วยกิริยานอบน้อม ด้วยการทำความเคารพตามระดับ เมื่อจะส่งสิ่งของ ให้ส่งสิ่งของก่อน แล้วจึงไหว้ และเมื่อจะรับสิ่งของ ไหว้ก่อน แล้วจึงรับ ทั้งนี้พึงปฏิบัติให้เหมาะสมตามกรณี เมื่อจะลากลับให้ไหว้อีกครั้งหนึ่ง การส่งสิ่งของขณะผู้ใหญ่ยืน ปฏิบัติดังนี้ ชายถือสิ่งของเดินเข้าไป ห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ ยืนตรง ก้าวเท้าขวาโน้มตัวไปข้างหน้า เปิดส้นเท้าซ้าย พร้อมกับส่งสิ่งของ แล้วถอยเท้าขวากลับยืนตรง แสดงความเคารพ โดยการไหว้หนึ่งครั้ง แล้วถอยพอประมาณจึงหันหลังกลับ